สวัสดีค่ะ พี่วิค่ะ Beauty สี่สิบ ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงในวัย สี่สิบ กว่าจนเกือบจะ ห้าสิบ เนี่ย มี skill การทำผมที่แบบว่าน้อยมากจริงๆค่ะ จะถนัดแต่ไดร์ผมตรงค่ะ ซึ่งวันนี้แหละเราจะเอาอาวุธที่มีมาให้ทุกคนดู ปกติแล้วค่ะวิก็จะใช้ไดร์เป่าผมขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ในการเป่าผมให้แห้ง แล้วก็เซตทรงผมซึ่งก็จะไดร์ตรงเป็นหลักค่ะ แต่ปัญหาก็คือว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ วิก็จะมีปัญหาในเรื่องของแขนด้วยแหละ เท่าที่ทุกคนรู้ก็คือจะถืออะไรนานๆ แล้วก็มือจะชานะคะ จะเมื่อยแขนมาก แล้วก็จะชอบปวดที่ข้อมือค่ะ แล้วก็ที่ท่อนแขนเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ไม่ได้ละ เรารู้สึกว่าเราจะต้องหาตัวช่วยใหม่ค่ะ วิเลือกตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยของ Lesasha มีน้ำหนักเบามากๆนะคะ แล้วดูนี่ดูนี่ อื้อหือ เปลี่ยนหัวไดร์ง่ายมาก เป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้ค่ะ ถอดเข้าถอดออกง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ เวลาใช้ไปสักพักจะร้อน แล้วเวลาดึงออก อุ้ย ออกแรงเยอะมากนะคะ แล้วก็เวลาจะใส่เนี่ยต้องพยายามตบไว้แบบนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันอาจจะหลุดออกมาได้ค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ที่ทำให้วิชอบไดร์รุ่นนี้ของ Lesasha มากๆเนี่ย ก็คือเรื่องของน้ำหนักค่ะ เบามากๆทุกคน ใช้แค่ สองนิ้วมือหนีบเนี่ยนะคะ ก็ยังหนีบรับน้ำหนักได้สบายๆ แต่ถ้าเครื่องใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ต้องเต็มทั้งมือค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะร่วงใส่หน้าได้ ส่วนวิธีในการใช้นะคะ ให้กดที่ปุ่มสีฟ้าค้างไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาปรับความร้อนที่เราชอบนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ก็ปรับขึ้นแบบนี้ อันนี้เป็นพัดลมค่ะ ความแรงของลมนะคะ ก็ปรับได้เลย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยววิจะใช้ในระดับความร้อนเบอร์สอง แล้วก็พัดลมเบอร์สองค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เบอร์สอง ก็ถือว่าลมแรงมากๆเลย ในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยแค่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เดี๋ยววิจะเทียบให้ดูกับตัวใหญ่ ในขณะ สองพันห้าร้อย วัตต์นะคะ แรงลมเบอร์สอง พอๆกันเลยค่ะ นอกจากจะน้ำหนักเบาแล้ว แรงลมก็ถือว่าเทียบเท่ากับรุ่นใหญ่ได้เลย ข้อที่สามที่น่าประทับใจมากๆก็คือ หลังจากที่ไดร์ผมเสร็จแล้วรู้สึกว่าผมเนี่ยมันดูสุขภาพดีอย่างบอกไม่ถูกทุกคนปกติผมมันจะดูแห้งแล้ง ดูเบาๆ แต่อันเนี้ยมันดูพองฟูสวยงาม แต่ผมไม่ได้ดูเบาไร้น้ำหนักค่ะ วิก็เลยลองเข้าไปอ่านดูว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร อ๋อ ก็เป็นเพราะว่าเขามีตัวทัวมารีนนะคะ เป็นสีฟ้าๆค่ะ เคลือบอยู่ที่ปากไดร์ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกรองความร้อนไม่ให้ทำร้ายผมเรานั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในวัยเดียวกันกับวิเนาะที่มีปัญหาเรื่องแขนแล้วก็ไม่อยากที่จะถืออะไรหนักๆนานๆนะคะไดร์เป่าผมตัวนี้เนี่ยวิบอกเลยว่าน้ำหนักเบามากนะคะ ประหยัดไฟแล้วที่สำคัญก็คือช่วยรักษาสภาพเส้นผมของเราด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ